ตอนนี้เราเข้ามาใน
เล่นบันจี้จัมป์เหรอ
เราเข้าในสวนปาล์มแล้วครับตอนนี้
แพ้แล้ว
เข้าไปเลยครับ
ยินดีต้อนรับ ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ตายายพี่ป้านะอา ปู่ย่าตายายพี่ป้านะอาอ่ะถูกแล้ว
วันนี้ผมจะอะไร
ล่องแพ
ที่บ้านโกมลพังงานะ
แต่ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวก็รอก่อนเดี๋ยวมันก็มา
พูดกับพูด
เห็นหรือยังเห็นแพของตัวเองหรือยัง
เห็นเลย ว้าว
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกดี
อ๋อดูครับอ๋อนั่นไงลูกเห็นงูไหมเนี่ย
อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ประจำเหรอคะ
มัน
หมดแหละ
อ้าวหันมาดูกล้องคุยกับเพื่อนบ้างสิเขาไลฟ์สดนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่ในป่ามั้ง เฮ้ยมีแพหนึ่ง น้ำมันใสนะ ตกลงไปก็ไม่มีปัญหาผมมีเสื้อชูชีพ ไม่ต้องห่วงครับ พี่ยศ
เย็นไหมล่ะ ลองหล่นละ อ่าเนี่ยเขาบอกมือไม่พายเขาลาน้ำ
อะไรนะ
มือไม่พายเขาลาน้ำเนี่ยนี่แหละ
โอ้โห ถ้ามันถล่มมาเธอทำไงเนี่ย
ไม่ถล่มหรอก มันอยู่อย่างนี้มาเป็นล้านปีแล้ว
What? B A T
อ้าวเปลี่ยนให้ลูกขึ้นลำนี้
ลูกคุณคุกกี้นะ ไม่เวลาเลยนะ
ขอให้ห้ามมือออกไปนะลูก จับตรงนั้นได้ห้ามมือออก
นี่ไหลเชี่ยวมาก อยากลงไปว่ายน้ำ เย้ โดนเต็มๆเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่เย็นตูดมากเลยนะ
เย็นก้อนสิ อยากลงไปในอยากลงไปว่ายน้ำใช่ไหม
เดี๋ยวนะน่าจะเย็นนะเพราะว่า
อยากว่าย
มีไหม ยังไงล่ะคุยกับเพื่อนหน่อยไหมล่ะ
สนุก สนุกมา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 สนุก
อะไรล่ะ แค่นี้เองเหรอ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ผ่านไปกี่นาทีแล้ว
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับลูก
ดี
ที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็เนี่ยดูร่มรื่นปะล่ะ
ว่ายน้ำเป็นไหม เอานั่งลงนั่งลงนั่งลงอันตราย
ความเร็ว เออสบาย
เออ
ใช่ไหม
นั่งที่เดิมสิเอาไปนั่งที่เดิมดีๆ เขามีที่ให้เล่นอยู่นะนั่งลง นั่งลงนั่งลงดีๆนั่งที่เดิม
เรียง
อ้าวลูกจะแรงจะแรงอีกแล้วนะ ระมัดระวังนะ
อ้าว ไปเช็ดที่เดียวเลย
เต็มเต็ม
อ่า
เต็มดีที่อยู่
อ่าใครอยากเล่นเหรอ นั่งลงนะ
ความแรงที่เย็นสุดขั้ว น่าจะอีกร้อยปีหน้านะถึงมันจะอีก
มีมนต์ขลังมาก
อืม
มา
ดังมากเลยนะสมัยลมอ่ะ
โอ้ย
เป็น
ระวังอย่าให้มือออกไปหลัง
ช่างมันไม่มีอะไร
ลูกลองสังเกตดีๆมีปลาด้วยนะ อ้าวมีความเร็วนะ
จับให้แน่นล่ะ
แค่ใช้พลังยึดก็พอ
น่าเสียวหน่อยสิ
โอ้ไอพีเกือบสุดป่ายไม้ไผ่
ไม่จมนะเพราะนะให้น้ำเพิ่ง ให้ก่อน
ได้ไหม
ไปจากพ่อนะ
มาเลย
มันต้องอ้าปากเดี๋ยวกระโดดปากแล้วงับปาก
อ้าว งับปากแน่นๆนะ
อ่าถูกต้อง เอานะ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ร้อยเป็นไงบ้าง
สนุกไหมลูก
สนุก
เป็นไงมั่งตอนตอนที่ ตกลงไปเป็นไงบ้างครับ
กระโดดด้วย
ตอนแรกก็ไม่ค่อยหนาวตอนแรกเอามาโดนพุงตัวเองเย็นมาก
นะครับแล้วเป็นยังไงครับ
แต่พอไปเรื่อยๆก็เอามาละ
หายละ
เอามา อ่าเราจะไปละ